น้องเล็กกินนมได้แล้วนะครับไม่ต้องไงกระสอบแล้ว โตไวมาก
เขาเรียกว่าบ่ต้องน้อยมันวะ
ไม่ต้องไงกระสอบแล้ว
ภาษา อีสานบ้านเขา ไม่ต้องน้อยกระสอบ
ตอนนี้เอื้อมถึงเต้านมแม่แล้วนะครับ
ได้ครับ
นี่ฮะ เอื้อมถึงแล้วครับโตไวมากครับ โตไวมากครับทุกคนครับ เอื้อมถึงแล้วนะฮะ
โอ้มีความสุขเหลือเกิน โอ้พี่น้องประชาชนคนรักช้าง จังเสียเขาก็ดีใจแล้วเนาะ มันบอกมานะพูดนะ ดูดูดูควานสุริยาดูสิโอ้คุณอะเบิ้งเพิ่น
เอ่อน้ำผึ้งกับแก้วฟ้า ลูกชื่อแก้วฟ้า
กับควานสุริยาก็เก็บภาพเก็บภาพให้กับพี่น้อง
มาอยู่ทานข้าวนะครับตรงศาลา
เอ่อเอฟซี ของเนียดของช้าง เอา ผู้พี่ผู้พี่นี่ดันออกอย่างเดียวผู้พี่นี่
โอ้น้อง เออผู้พี่ดัดหน่อยอย่างเดียวเลย
โอ้ย
ผู้น้องดูดนมได้แล้วนะฮะ
มามาพี่มาพี่มาพี่
แก้วฟ้าดูดนมเออเออ หญิงเล็กดูดนมเองได้แล้วเข้าเต้าเองได้แล้ว
โอ้เขาเต้าเองแล้ว ไม่ต้องแล้วอย่างนี้สบายแล้ว ชมกันสดๆเห็นกันจะๆพี่น้องระหว่างพี่กับน้อง
เข้าเต้าเองได้แล้ว
เออตัวน้อยเขาเรียกอะไร
หญิงเล็ก
หญิงเล็กกับชายใหญ่
ชายใหญ่
โอ้
โอ้ดูดจุ๊บๆเลยนะฮะ ดูดจุ๊บๆเลย
เสียงดังจุบๆเลยเนาะ
อืมเป็นแต่แซ่บเนาะ
โอ้ยเป็นตาเสียบเดี๋ยวเสียงแบบนี้เนาะ
นุ่มล้นจนอยากดูดน้ำแล้วตอนนี้
ว้ายน้ำลายไหลพุ่นแล้วลองมือแม่
เออคือสิ่งนี้แห้งเนาะ
บ่ได้เว่าเรียนบ่ได้นั่นเดี๋ยวเว่าอีหลีได้นี่ว้ายมีแห้งแล้วเนาะ ว้ายลองมือแม่
สร้างมา
เออ ใช่ไหมเราต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น พูดอ่ะเอ้ยเบิ่งเพิ่นกินเพิ่นเงยหน้ากิน เออหลายคนหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เอาเศษขวดนมให้มันบ่ได้เป็นง่ายๆแบบนั้นพี่น้อง นะครับเขาเลี้ยงช้างมาตั้งสามสิบสี่สิบปีนี่เออทุกปัญหาทุกอุปสรรคนี่โอ้เขาผ่านมาหลาย
นะครับหญิงเล็กดูดเองเป็นแล้วครับทุกคนครับ
เอาละเล่นยังมาดิ
เอา บอกให้มันวะ ไอ้
อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
เอาดิ
อ่ะน้องแฝดเชื่อมถึงยัง อ๋อเชื่อม เชื่อมถึงเต้าแม่แล้วนะฮะ
จับนมไปนะ
โอ้ยหานี่มาพอกัน
ตอนนี้สะพานสะพานยังใช้อยู่ไหม สะพานไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ค่อยใช้ครับ
เอา
เอ้า
โอ้ร้องดังจังเลย
อ่านี่คือกวนดีแท้
มามาจาม
เฮ้ยอะไรยักหนาอยู่ นี่นี่ นี่ นี่เอานั่นให้ก่อนกูบอกอ่ะ
กำลังให้นมเต้าเล็กเลย
อ่านี่กวนดี
จามมาชิดมาชิด เออ เอา
ยามบ่ายครับ น้องเล็กกำลังกินนม
เอาจาม เอา เอา จามจามจาม ชิด ชิด เอา เอาฮะ
ครับ
เออเอา
ตอนนี้เอาฟางเอาฟางรองให้น้องได้ยืนนะครับ
อี
เอาฟางรองให้น้องได้ยืน
นี่ขาชิด
อือหือ
มันเป็นคนดัง จามเออเออ ขอวุ่นทีละตัวได้ไหม
ปกติควันที่ดูแลจามจุรีเนี่ยจะพี่พี่ปะ ด้วยคนหนึ่ง
มันก็ช่วยๆกันนะครับ
ช่วยช่วยกันที่เป็นควานโดยตรงเนี่ยมีมีเออเป็นมีมีใครปะ รู้ทุกคนเลย
โอ้อันนี้ก็ร้องโอ้โอ้อยู่ ไปนี่มานี่มานี่
อืม เป็นอะไรจามจุรีเป็นอะไร
เงียบโจรก่อน ไม่ไหวหรอก
อ่ะเวลากินนมของหญิงเล็กแล้วนะครับช่วงบ่าย
แน่ปะ
เย้
ปะ ติดเลยนะ มามามา เอาได้เอา มา เอา มามา
กำลังกินนมนะครับทุกคนครับ
นายก
ห้าร้อยกว่าเกียกเลย
ด้วยนะ พันสี่ผมที่
สี่พันสี่
มาสี่ร้อย
อันนี้กินหมดหมดจะพันหนึ่งแล้ว เจ็ดร้อยเลย
เอา เอา เอาเอา
เจ็ดร้อย
เอา
อันนี้ห้าร้อยใช่ป่ะรอบแรก หมดไปสองร้อย เจ็ดร้อย ตัวเล็กกำลังพิยากำลังกินอยู่สี่ร้อย สี่หกเจ็ดร้อย
เอา
ใส่ยั้งเลย
จามเอา
เออใหญ่
เอา
นอนที่ไหนมันจะกินอยู่
มาแล้วป้าแป๋ว คนดูป้าแป๋วมาแล้ว
สามพัน นะ
เอาเอาเ
เอาแน่
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอาเอา
นี่ โอ้
เอาจ้ามขา เอาเอาเอา เอาจ้าม เอา
ถ้าเป็นแบบนี้อีกนะก็เป็นดูตัวเนี่ย
ยังลุง ก็ลุงลุงลืมตั้งเขาตั้งให้ตั้งก่อนเนี่ยจังจังไปตั้งกันก่อน
ตั้งแล้วก็เห็นมันหาบ่พอ
อยู่ข้างหน้า
เอาอยู่นั่นนะ เอา
มันกินเลยโบ อ่าไป ไปเปล่า ไปไหม เราต้องวนเขาเด้อ
เอาเอาเอา เอา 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 เอา
เอา ยิง เอาเอาเอา อ่ะครับ เย้ หนูวางนี่หนู หนูมาทางนี้ เอานี้เอานี้ เย็น เอา
จอจอเลย จอจอเลยตรงนี้ ก็ ทักทาย
เอ๊ะเป่าคนทำไมหนา
มาอีกแล้วพี่น้อง ยามบ่ายก็มาเจอพี่น้อง เอฟ ซี อีกแล้ว วันนี้อากาศดีมาก
ยิง นะ
นะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี บางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาเขาเรียกว่าเอานมใส่ขวดนม เออจากนั้นก็ให้ช้างดูดนะครับ
มันไม่ง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นพี่น้องนะครับพี่น้องอะคิดได้นะครับ เอฟ ซี นี่คิดได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลองทุกอย่างนะครับอย่าลืมว่าช้างเนี่ยนะครับเขามีงวงเป็นอุปสรรค อยู่ๆจะให้เขาแบบเออไปดูดเหมือนเหมือนให้นมหมูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ เออพี่น้อง
แล้วสองร้อยแล้ว
เออ
สี่ร้อย
ในพี่น้องเอฟ
มานี่หนูไปไก่น้อยน้องก็กินลูกมา
ซีท่านหนึ่ง ก็ก็ก็บอก นะครับบอกว่าทำไมไม่ใส่ขวดนมทำไมต้องให้ยุ่งยาก
หนู
มันต้องเอา เขาเรียกใส่เหยือกแล้วก็ยกสูง
นมแม่นมแม่เขา
เออเพื่อให้นมเนี่ยมันไหลเข้าไปในปากช้าง
จำ
นะครับ ถ้าให้น้องเขาดูดเนี่ยเขาก็จะต้องเหงียนหน้าแบบนี้หัวนี่จะต้องตรงเหมือนคนเนี่ย เออมันก็มีความยุ่งยากอยู่นะพี่น้อง
ไอ้ไอ้พี่มันมานอนเหรอ
นะครับ หากมองแล้วก็พูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะครับก็มีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์
ว่าลูกเขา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 ก็อยากได้แต่นมแม่เลยจริงแล้วอ่ะเขาไม่อยากได้นมนมนม
ครับ
แต่ตัวใหญ่กินได้หมดเนี่ย
ว่านมแม่มันน้อยเราก็ต้องเสริม
เนี่ยนี่นี่กินได้หมดเนี่ย ทั้งแม่ทั้งทรงเลยเนี่ย
เอาเฮ้ย
งาม
เอา ขา ขาจับ ไม่ทำนั่นนะไม่ทำนั่น
สองร้อย พี่กินหน่อยถ้าไม่ได้กินแต่พี่
เมื่อคืนเมื่อคืน พี่ไปพี่ให้กินป่ะ
เห็นเนาะ
หนูเวลาหนูให้นมปุ๊บมันก็นอนเลยนอนหลับที่ตรงไหนแล้วหลับ
ไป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 ลุกลุกลุกเปลี่ยนท่าดิ
ก็พี่น้องเข้ามา เข้ามารับชมรับเจ็ดท่านเนาะ
ท่าดึงนี่ออกกันนี่
ก็ขอบคุณมาก เข้าชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาใส่ไหม
กดกระดิ่งให้ด้วย
เออจำ
นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ได้ไลค์
โอ้ย
เย็น พัด
เออ
ครับก็โอเคนะอากาศ
อ่าเออ เออเออ เออ ใจเย็นใจเย็น ลาดลาด
อ่ะ
อ่ะ
เออ เออยก เต้าอยู่ไหนเบนมา
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
สไลด์มันสไลด์ตั้งตรงๆหน่อย เตามีแล้ว
แล้วก็ ไม่ได้ใส่ไม้ไร้สายนะครับกำลังชาร์จอยู่แบตเตอรี่มัน ไหม้หมดนะครับก็เลยเปลี่ยนสายชาร์จ
ผู้ดีขนาด
ก็ได้ยินนะพี่น้องได้ยินอยู่เนาะ
เข้านะนมเข้าปุ๊บ เออ
ก็มาไลฟ์
เอา
ตอนนี้ก็ กำลังกำลังให้นม เจ้า
เอา
เรียกว่าใจใหญ่
แม่จางไป คอกหมาค่ะ
รุดอย่างเดียวนะครับ
เอ้
หาคนอย่างเดียว
ย
ส่วนหญิงเล็ก
ไปให้อาหารหมา
ก็พยายามขึ้นไป
แล้ว
เอาแล้วปุ๊บทำยังไง
อ่ะ
เอา ไม่รู้
มานี่มามาเล่นกันเล่นนี่มา
ไป
มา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 ลูกมามา
แม่เออ
เฮ้ย เอา
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย มานี่
เอาเอา
จำ
อี
อืมเนาะเนาะ เนาะ
พ่อพ่อกัน เอาเอา
ครับ
ตามไล่ตามไล่ แรง แรงแล้ว
ทางเล่นเลยนี่พี่
นะ
ทางเล่น
ตัวเล็ก ตัวใหญ่เจ็ดร้อย
ฮะ
เร็วเร็วพี่น้องเข้ามาเร็ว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 โอกาสนี้โอกาสเดียวพี่น้องเลย
เล่นแล้วเล่นแล้ว เขาไม่กินแล้วเขาทำเท่ไปร้อยหนึ่งเนี่ยสี่ขายได้แปดร้อย
น้ำดีกว่าบอย
ไปรับเด็กคนเลย
ถอยถอย ถอย เอ้ย ถอยถอย ดูด้วยดูด้วยถอย ถอย ถอย
มามามา
กิน
มา
อย่าชักเข้าชักออกนะ
เอาลูกมา
ฮะ แม่ลงแม่ลงลงตามลง ตามตาม ลงลงลง ลง ลง เออยอ ยอยอ ยอลงยอลง ไอ้ทางนู้นจะอาบน้ำทางนี้จะลอยนมอีกแล้ว ลงลง เอา ทางนี้จะลอยนมถอย
ภาษาก็
แน่จับถอยบินมา
ก็เพื่อ
ถอยเออเอาเอาเอา
เขา มันบอกว่าเขา
ถอยมา
เขาใส่ไปแล้ว
มา
มันบอกว่า
มา
ดีได้แบบ
เอา เออมา
ไปนั่นวะ
ย่อลงย่อลงย่อลง ย่อดีๆลง ลงแน่ลงดีๆลง ลงเออ บิน บินเออเออเอาเอาเอา เอา
ครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
บินเออ เออบินเออ บิน เอาเอา นกจะได้ มา
โอ้อาบน้ำแล้วอ้าวอ้าวพังจามจุรีแล้วก็เด็กๆอาบน้ำแล้ว
เยอะ ถอย เออมามา เอาเอาเอา
อาบน้ำนะครับเด็กๆครับ
เอา
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วทำไมได้พี่น้องอาบน้ำแล้ว
สวัสดีครับพี่สมัยครับผม
เอาเอา
โอ้เลิกงามยามดีพี่น้อง อาบน้ำแล้ว น้องแฝด ไปใหญ่เล็ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับแป๊บนะครับทำมาเรื่อยๆ
เอาลงมา
หลอเลยพี่น้อง
เอาเอา
หลอเลยหลอเลยเอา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 
มา
เอา
เอามามามา
ละ วิ่งหลอเลยทีนี้เจอน้ำโอ้โห
มา มาลงมา
เป็นไงพี่น้องเป็นไง พอเจอน้ำโอ้โห แรงเลยวิ่งหลอเลย
ยืนไป ดี
เอา
เอา เออ
เอา
เร็ว
จะได้
มา
ไปเอาดูพี่น้องเอา
มาลงมา
เอา
มาลงมา
ทำอะไรเจอน้ำแล้วคึกคักคึกคัก
มา มา
โอ้มันคักกว่านักมวยหมดเลย
อาบน้ำเด็กอาบน้ำอาบดองๆนะ
ว้ายนักมวยพอได้น้ำ
อาบดองๆได้บอก
ทวนทวนทวนหมดแล้วพุ่นอ่ะ เอาแล้วพี่น้องเอา เอาเอาจับ เอา เอา เป็นไหน ก็ได้น้ำหรอกครับปัญญาเอาใกล้ๆพี่น้อง
อาบดองๆนะ
โอ้ยห่าวดองดอง โอ้ยห่าวดองดองปันมาหน้าเลยพี่น้อง
โอเค
ภาษาภาคอีสานเขาเรียกห่าวห่าวดองดอง เอื้อนวางในภาษากลาง
แล้วก็
สดชื่น
สดชื่นดงดง
โอ้สดชื่นดงดง
ครับ สวัสดีสี่สิบท่านครับสวัสดีครับพี่สมัยครับ หาเบิ่งหาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ถึงแล้วเอาถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้ว นมจากเต้าเรามีฟาร์มพี่น้องกินเอากินเอาจวบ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 โอ้ คือคนเนาะเสียงดังจวบจวบเว้ย
ครับ
พูดอ่ะ
จบจบ
กันมาหน้านี่เวลากินนมนี่ดังจวบจวบ
ดัง
ดูจบนะ
ดังจุ๊บจุ๊บ
จวบจวบเลย มาเร็ว
สบายตัว
น่ารักพี่น้องภาพนี้น่ารักมาก
จามจามนิ่งๆจามนิ่งๆ
จามจุลีนิ่งๆนิ่งเอาไว้นิ่งเอาไว้เอา โอ้โห ข่าวตั้งแต่คืนมือนี้ไหม
เป็นดาบนะหาดองๆแล้ว
ข่าวน้องๆเลยพี่น้องต้องดื้อให้กูดัง
เอ๊ะ
พี่น้องเห็นไหม
มามาจามมา
มาแล้วมาแล้วมาใกล้ลุงนนท์แล้วมาใกล้ลุงนนท์แล้วมามามาเร็วเร็วเร็วโอ้ย โอ้สดชื่นสดชื่น มามาใกล้ลุงนนท์ครับจะมาพูดอ่ะ คุณหยอกกันพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเอาเอา
เดียวพอแล้ว
เอาเอาเนี่ย โทษนะครับโทษนะครับเด้อน้องเอ้ย เอาเอา
แล้วบรรยากาศวันนี้โอ้โหช่วงบ่ายแน่นอนเลย
แป๊บนึงนะครับ กินเป็นวงไป นี่น้องเล็กกินนมได้ครับน้องเล็กกินนมได้นะครับไม่ต้อง
เอาละที่นี่
น้องเล็กไม่ต้องขึ้นเลย